ฟรีวีซ่าจีนแล้ว ใครกำลังวางแผนจะไปเที่ยวเมืองจีน แต่กลัวจะพลาดของอร่อยจากแบรนด์โปรดแล้วก็ตามมาค่ะ ปิ่นพาไปดูชื่อแบรนด์ภาษาจีนกัน Starbucks 星巴克星巴克 KFC 肯德基肯德基 McDonald 麦当劳麦当劳 Burger King 汉堡王汉堡王 IKEA Restaurant 宜家餐厅宜家餐厅ต่อไปเป็นแบรนด์ดังในจีนกันบ้างค่ะ เริ่มที่ร้านกาแฟแบบกาแฟกวางนะคะ ก็คือ Luckin Coffee อ่านว่ารุ่ยซิงคาเฟ่รุ่ยซิงคาเฟ่ใครชอบข้าวอาหารจานด่วนนะคะ เรามี Home Original Chicken ค่ะ ก็จะขายข้าวมันไก่เมนูไก่ต่างๆนะคะ เรียกว่าเหล่าเซียงจีเหล่าเซียงจีอร่อยมาก มาที่เมนูไก่ทอดกันบ้างกับ d e c o s ค่ะ ก็จะขายฟาสต์ฟู้ดนักเก็ตคล้ายๆกับแบรนด์ผู้พันนั่นแหละค่ะ เรียกว่าเต๋อเคอซือเต๋อเคอซืออีกหนึ่งร้านดังนะคะ ตัวแบรนด์เนี่ยจะเป็นเหมือนบรูซลีเลยค่ะ เรียกว่าเรียวกงฝูเรียวกงฝูก็เป็นข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูต่างๆนะคะ หาทานง่ายๆ ร้านสุดท้ายค่ะ เป็นร้านราเมงโปรดของปิ่นเลยนะคะ จะมีน้องอ้ำหมวยเป็นโลโก้ค่ะ เรียกว่าอาจิเซนราเมน หรือว่าเวกันลาเมียน เวกันลาเมียน ร้านนี้เนี่ยราเมงอร่อยมากเกี๊ยวซ่าก็เลิศนะคะ ใครไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยห้ามพลาดกับเมนูเหล่านี้เลย เท่านี้เพื่อนๆก็จะไม่พลาดเมนูโปรดจากร้านดังกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย